สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราไปดูกันนะครับว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณใบแรกได้เป็นไพ่ สี่ไม้ Six of Wands หกไม้นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Four of Swords สี่ดาบ Five of Wands ห้าไม้แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบ พลังงานของไพ่เนี่ยนะครับดีสองใบเนาะแล้วก็มีพลังแบบเนกาทีฟขึ้นมาบ้างกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าปัญหาของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะดูไม่ค่อยแบบชัดเจนกับในเรื่องของความรู้สึกที่เราอยากจะไปถึงนะจุด เป้าหมายปลายทางแต่ไพ่มันแก้ขึ้นมานะเท่าที่ดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะหกไม้หมายถึงความสำเร็จสี่ไม้หมายถึงความมั่นคงหมายถึงข่าวดีหมายถึงการปกปักในเรื่องของความรักที่มีความสุขกับกันและกันที่ดีขึ้นนะดังนั้นอะไรที่ดูไม่ค่อยแบบมีอนาคตอะไรที่มันดูเหมือนกับเราอาจจะดู ยึดติดผูกมัดกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะถูกจองจำไม่ว่าเราจะเป็นในลักษณะของการที่จองจำในเรื่องของคำพูดจองจำในเรื่องของความคิดกับสิ่งที่เราอาจจะกำลังมี mindset กับการคิดการตัดสินใจที่ยังไม่ตรงกันกับในเรื่องของคู่ครองคนรักระหว่างเขากับเรามันอาจจะมีอะไรบางสิ่งที่ยังติดค้างอยู่ในความรู้สึกที่ตัวคุณเองยังไม่สามารถ move on จากความคิดได้แต่ไพ่บอกว่าหกไม้ หกไม้แปลว่าตัวคุณเองกำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์กำลังจะไปสู่สิ่งที่มันเป็น สิ่งที่ดีที่มีอนาคตเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะต้องนิ่งและเงียบไปสักพักหนึ่งจากสี่ดาบถ้าเราพยายามอดทนกับการนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์ดูมีอนาคตที่ดีขึ้นหรือว่ามีชัยชนะมีความสำเร็จอาจจะได้รับการยอมรับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงต่อในเรื่องของความรู้สึกก็ได้เพราะตอนนี้คุณเองกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่มีเคมีไม่ลงรอยกันเพราะอาจจะเป็นในเรื่องของความกดดันหรือความรู้สึกที่เราอาจจะแบบกลัวการสูญเสียกลัวที่มันจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นเลยทำให้เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วมันก็ค่อนข้างดูมีภาวะของความกดดันเราจึงไปมีปัญหากับความรู้สึกที่เขามีต่อเราเรามีต่อเขามันก็เลยไม่ตรงกันอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความรู้สึกที่มันดูเหมือนกับนิ่งไปเงียบไปบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ เขาเรียกว่าเหมือนกับขาดความเชื่อมั่นระหว่างกันและกันน่ะมันก็เลยทำให้เขากับเรานั้นมีประเด็นมีปัญหากันเกิดขึ้นอันนี้เราก็ต้องพยายามค่อยดูค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าความสำเร็จยังเข้าข้างคุณจากไพ่หกไม้นะครับแปลว่าคุณยังมีความสำเร็จได้คุณยังมีความรักที่ยังมีความมั่นคงได้ถ้าตัวคุณเองพยายามปลดล็อกความรู้สึกที่เราอาจจะต้องพยายามมองอีกมุมหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะต้องพยายามพักดูสถานการณ์ไปอีกสักระยะหนึ่งอาจจะมีอะไรที่มันเป็นการตอบรับที่ดีกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้เรากับเขากำลังมีประเด็นและปัญหาที่ยังไม่ลงรอยกันก็อาจจะเป็นไปได้ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกของชาวกุมได้เป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ The High Priestess นะครับ The Magician ไพ่ The Hangman ไพ่ใบสุดท้าย หกถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือไม้โอเคครับไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ช่วงเนี้ยมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนนั่นแหละมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกมืดแปดด้านทำให้เรามีความรู้สึกแบบยังมีความเป็นเนกาทีฟต่อกันและกันกดดันในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกเราถูกกดดันเราก็กดดันเขาเพิ่มนะครับเพราะอะไรเพราะต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นยอมรับกับความรู้สึกที่เป็นของตัวเองถูกไหมครับ ก็อยากจะบอกว่าเราต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งที่มันเป็นหรืออาจจะต้องพยายามปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆมากกว่านี้ไพ่ The Magician เกิดขึ้น The Magician แปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามปรับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกระหว่างเขากับเราให้มันดูมีการสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีกว่านี้เพราะตอนนี้คุณกับเขาอาจจะกำลังตั้งแง่ต่อกันมีความกดดันกันและกันเราอาจจะต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดดูก่อนอาจจะมีพลังงานดีๆบางทีเขากับเราอาจจะมองกันคนละมุมมองเลยทำให้ความคิดมันดูต่างกันมันดูไม่ลงรอยกันนะครับเพราะว่าการที่เขานิ่งเงียบห่างหายบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่โอเคกับเราหรือเปล่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า The High Priestess เราคิดเยอะนะครับเราก็เลยตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่มันดูแบบกดดันกับปัญหาตรงนั้นแล้วเราก็ค่อนข้างดูไปมี negative กับเขาแล้วก็ไปจัดเต็มกับเขาบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกเราก็กดดันเขาด้วยเพราะว่าบางทีเราก็อยากให้เขาเอ็นเอียงมาทางเราเขาเราก็ไม่อยากให้เขาไปแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรไปเจอคนอื่นหรือไปมองคนอื่นอะไรแบบเนี้ยที่ไม่ใช่เรา มันก็อาจจะเกิดประเด็นปัญหาในสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราปรับในเรื่องของมุมมองทัศนคติสิ่งต่างๆอาจจะทำให้ปัญหาความทุกข์กับสิ่งต่างๆของคุณนั้นอาจจะดูมีการแก้ไขที่ดีนะครับแล้วก็มีการปรับรูปแบบในเรื่องของ relation หรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเพราะว่า The Magician แปลว่าถ้าเรารู้จักเขารู้จักเรานะครับเราจะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดตรงประเด็น แต่ปัญหาตอนนี้คือคุณมองอะไรไม่ออกเลยนอกจากการที่เราจะไป สัตว์จะเต็มใส่เต็มกับเขาเพราะตอนนี้เราเนกาทีฟกับความสัมพันธ์เพราะความรักมันดูไม่ชัดเจนความรักมันดูอึดอัดความรักมันดูกดดันและเราก็ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเกินเกินเกินไปแต่ถ้าเราพยายามปรับดูทิศทางปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่อาจจะทำให้ ชุดความคิดของคุณ mindset คือชุดความคิดหรือว่าทัศนคติของคุณอาจจะดูมีการปรับและมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วมันทำให้เขากับเราอาจจะปรับและจูนกันและเขาอาจจะมาขอโทษเราถ้าเขาทำผิดหรือเราอาจจะขอโทษเขาก็ได้แล้วเขาอาจจะให้อภัยเราก็ได้นะครับถ้าเราทำผิดแล้วแต่กรณีใครกรณีคนนั้นนะครับมันก็อาจจะมีอีก เป็นหลายร้อยกรณีที่อาจจะต่างกันก็อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนนี้นะมันมีโอกาสที่จะมีการพัฒนามีการปรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกับความเข้าใจกันและกันได้ดีขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางความคิดกับในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นเนกาทีฟหรือเป็นอะไรที่มันเป็นด้านลบนะครับราชินีถือเหรียญปรากฏบางคนอาจจะคบอาจจะดูอาจจะดิวอยู่กับคนธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะครับแล้วก็มี เด็กถือไม้นะครับบางคนอาจจะคบดิวดูอยู่กับคน เด็กกว่าก็ได้นะครับเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีที่ไม่ได้ขึ้นคือราศีธาตุน้ำแล้วก็ราศีธาตุลมอาจจะมีผลต่อคุณแต่น้อยกว่านะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่เป็นธาตุดินและธาตุไม้และธาตุไฟเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะมีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณหรือมีการพัฒนา relation นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นพยายามประคับประคองในเรื่องของ passion ของเราความรู้สึกแรงรักแรงปรารถนาของเราเนี่ยเราต้องพยายาม ประคับประคองให้มันอยู่ในร่องในรอยให้มากที่สุดบางครั้งเนี่ยการที่เรามี passion น่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะเพราะมันเป็นแรงกระตุ้น passion แปลว่าแรงกระตุ้นแรงปรารถนาถ้าเรามีแรงปรารถนาที่ดีนะครับเราจะทำให้เรามีความรู้สึกที่อดทนกับสิ่งที่มันแบบ ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้อะจากราชินีถือเหรียญราชินีถือเหรียญคือผู้ที่มีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่มีความนิ่งความเงียบความสยบความเคลื่อนไหวกับสิ่งต่างๆและให้อิสระในการคิดนะครับไม่แบบปิดกั้นเกินไปไม่ ไม่แบบเหมือนมีประเด็นและปัญหามากเกินไปนะครับประมาณนั้นเนาะมันก็เลยอาจจะดูเหมือนกับมีการเอาชนะใจของเขาเลยทำให้เขาอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหาเราอีกครั้งหนึ่งจากไพ่หกถ้วยก็ได้นะครับและความรู้สึกที่เราอาจจะมีปัญหาที่มันดูไม่ชัดเจนต่างๆคิดมากวิตกกังวลต่างๆอาจจะมีประเด็นปัญหากันก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆขัดกันไปเพราะว่าความรู้สึกของคุณกับเขาอาจจะยังมีโอกาสของการที่จะกลับมาคืนดีกันอย่างที่บอกจากไพ่ หกถ้วยนะครับมันก็จะต่อเนื่องมาถึงไพ่ สี่ไม้คือความมั่นคงความสำเร็จสิ่งต่างๆที่มีข่าวดีเข้ามาหกไม้หมายถึงความสำเร็จชัยชนะนะครับที่อาจจะรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าหรือใน อนาคตที่มันจะกำลังมาถึงเราแบบนี้เป็นต้นนะครับสี่ไม้สังเกตดูเป็นรูปความรักความสุขกันมีพลังงานดีๆการกอดรัดนะครับความแบบความสุขที่มันมีต่อกันหรือข่าวดีก็ได้นะครับส่วนไพ่หกไม้มันก็คือความสำเร็จที่เราไปถึงนะจุดเป้าหมายนะครับที่ดีขึ้นหรือมีการพัฒนาในเรื่องของ relation หรือพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วก็มีความสำเร็จได้ในสิ่งที่เราปรารถนามันก็ตอบรับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเรามีความสุขร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยปัญหามันเข้ามาก็พยายามรับมือกับการมีสติกับการแก้ไขปัญหา The Magician มาต้องพยายามปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่แล้วเราอาจจะเข้าใจในบริบทของสิ่งที่เขานิ่งแล้วก็เงียบไปก็ได้นะครับทำให้เราอาจจะเข้าใจในมุมมองของความรู้สึกที่มีต่อกันแล้วเราก็อาจจะปล่อยวางแล้วก็เดินเข้าหากันได้ดีขึ้นทำให้ความรักของคุณกับเขาได้มีความสุขความมั่นคงที่ดีต่อกันได้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ